อันดับแรกเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ แล้วเราก็จะค่อยมาสับทีหลัง มันจะได้ง่ายๆนะคะ ก็มาสับเนื้อไก่ให้ละเอียดนะคะ โกรธให้ใครก็มาสับๆๆค่ะ เนื้อไก่จะได้ละเอียดนะคะ นี่สับไปเลย มาเด็ดใบกะเพราที่เราซื้อมาปลูกนะคะ เด็ดไปเลย เดี๋ยวเขาก็แตกยอดใหม่ เพราะวันนี้เราทำผัดกะเพรานั่นเองนะคะ เด็ดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาสวยกว่าเดิม ไม่ต้องเสียดายค่ะ เขาแตกมาใหม่เขาจะได้ขึ้นพุ่มงามกว่าเดิมนะคะ อ่อนๆเลย นี่ค่ะ ได้เลย ทีนี้เราก็จะมาใส่กระเทียมนะคะ พริกสดไม่มี เราก็ใส่พริกแห้งไปเลยค่ะ แล้วก็โขลกนะคะ ให้ละเอียดค่ะ กระเทียมเราก็จะเพิ่มความหอมให้กับกะเพรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาตำให้ละเอียดละเอียดเลยค่ะ เราก็จะเจียวไข่ให้เหลืองนะคะ แล้วแต่ความชอบ บางคนก็จะเตรียมแบบเจียวแบบไข่ยางมะตูม แต่เราจะเจียวแบบสุกเลยนะคะ เรามาใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะลงไปค่ะ ให้สุกนั่นเอง ในน้ำมันที่เราเจียวไข่นะคะ แล้วเราผัดไก่เรียบร้อยแล้วเรามาใส่เครื่องปรุงนะคะ นี่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสน้ำมันหอยปรุงไปเลยค่ะ อันนี้เราจะผัดแบบไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าเราจะแบ่งไว้นะคะ ใส่เลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เราจะใส่เกลือแทนนั่นเอง แต่เกลือเราใส่ไปแล้วค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ให้สุก แล้วเราก็ค่อยมาใส่ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้ใส่น้ำตาลตัดไปนะคะ เพิ่มความหวานนิดนึงเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะใส่กะเพราลงไปจ้า แล้วก็ผัดเลย เราปิดแก๊สแล้วนะคะ ใบกะเพราเยอะมากๆ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราของเรา เรียบร้อยค่ะ ผัดกะเพราราดข้าว ง่ายๆ ได้ทานเร็วค่ะ